จากกรณีที่เป็นประเด็นในมือนี้นะครับผมที่ว่ามีคุณแม่คนหนึ่งนะครับที่เป็น Fc ของสาวน้อยติดตามสาวน้อยมาโดดเนี่ยครับผมที่เพิ่นมักสาวน้อยแต่ว่าลูกชายของเพิ่นนะครับผมมีอคติกับสาวน้อยบ่มักสาวน้อยค่อยโพสเสียดสีหรือตั้งกระทู้ในเชิงลบนะครับผมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจยมนินทร์เอกเนี่ยนะครับผมแล้วที่นี่คุณแม่ของท่านนี่นะครับผมก็ได้ทักมาได้ขอยืมเงินบอสโจยมนินทร์นะครับผมอ่าทางบอสโจก็เลยได้มาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะโพสต์บอกว่าอ่าคุณแม่นี่ได้มีการทักมายืมเงินบอสโจแล้วลูกไส้แม่นี่ไปไสลูกไส้แม่นี่เฮ็ดอีหยังอยู่ทั้งที่เห็นว่าลูกชายของแม่เนี่ยค่อยโพสต์เสียดสีค่อยโพสต์อคติกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดเนี่ยครับอ่าทางคุณแม่ก็บอกว่าบ่ได้ติดต่อกับลูกชายนี่เป็นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นนะครับผมอ่าแล้วที่นี่หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาครับผมที่บอสโจยมนินทร์โพสต์ถึงสองโพสต์เลยนะครับยาวๆเลยอ่าก็เป็นประเด็นร้อนแรงมากแล้วคนคนนี้นะครับผมเขาก็จะเห็นได้ในตามกลุ่มหมอลำนี่แหละครับเขาก็จะค่อยโพสต์เสียดสีอุ๋งอิ๋งตลอดเลยโพสต์เสียดสีสาวน้อยตลอดมือละหลายโพสต์ครับพี่น้องกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่มักสาวน้อยเพราะเหตุผลอีหยังอ่าหรือว่าเพิ่นบ่มักสาวน้อยเพราะว่าแม่เพิ่นนี่มักสาวน้อยหลายเพิ่นเลยมีอคติเลยบ่มักสาวน้อยจังซี่บอกกับบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วที่นี่บอสโจยมนินทร์ก็บอกว่าอ่าจะโอนเงินไปให้คุณแม่แต่ว่าบ่ให้ยืมนะครับผมบ่ให้ยืมจะให้เลยอ่าบอสโจยมนินทร์ก็คือบอกว่าจะให้เลยเพราะว่าคุณแม่อาจจะเดือดร้อนอีหลีบ่เหนือบาปกว่าแรงที่บอสโจยมนินทร์จะซอยได้เพิ่นกะจะซอยเหลือในครั้งนี้นะครับผมอ่าแล้วทางบอสโจก็ได้ถามพอหยุดนะครับผมว่าพอหยุดมีความคิดเห็นจังใดกับกรณีนี้นะครับผมกับคนที่มีอคติกับสาวน้อยแบบนี้นะครับอ่าพอหยุดก็บอกว่ากะคือตั้งแต่ไหนมาไหนแล้วนะครับผมพอหยุดก็บอกว่าพูดอ่าพูดจะพูดอะไรนะครับให้คิดก่อนก่อนที่จะมองคนในอีกมุมหนึ่งนะครับผมขอให้รู้จักโตตนที่แท้จริงของเขาก่อนอ่าว่าเขาเป็นแบบที่เขาคิดบอบอว่ากับว่าอยากจะเว้าหลายนะครับอันนี้พอหยุดกับว่าเนาะและพอหยุดก็ได้ถามน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่โกรธบออ่าสำหรับคนที่เขาค่อยโพสแซะโพสว่าให้อุ๋งอิ๋งแบบนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเด็กน้อยใส่ซื่อของเขาก็ตอบออกมาจากใจเลยนะครับบอกว่าน้องบ่เคยโกรธบ่เคยเครียดเพราะว่าน้องบ่ฮู้จักเพิ่นอ่าแล้วอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือบ่เคยเครียดไอ้ไผแหมครับอ่านี่ก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งที่ซื่อๆที่ไร้เดียงสาที่ยังไม่รู้อะไรและก็ยังไม่เคยไปทำอะไรให้ใครแต่เฮาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนคือได้ตั้งแง่ตั้ง โตเป็นอคติกับอุ๋งอิ๋งขนาดนี้เนาะพี่น้องอ่า กะบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นแต่ทั้งบอโจยมนินเองก็บอกว่า บอโจยมนินก็บ่ได้โกรธคือกันบ่ได้เครียดอืม กะแม่เจ้าเนาะ ทักมาหาบอโจมาขอยืมเงินก็แสดงว่าเล่านี่ก็คือต้องเดือดร้อนอีหลีบอสั่นเล่ามาทักมายืมเงินแบบนี้อ่าบอโจก็จะให้ยืมให้เลยล่ะครับบ่ได้ยืมเนาะบอโจก็ให้เลยอ่าแต่จังใดบอโจก็ยังฝากนะครับฝากเตือนนะครับบอกว่า อยากให้ดูแลแม่แน่เออบ่อยากให้ทิ้งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ บอโจบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นวงหมอลำที่ สร้างความม่วนความสนุกสนานให้กับแฟนคลับให้กับคนทั่วไปเนี่ย อ่าแล้วก็บ่เคยว่าร้ายบ่เคยคิดร้ายกับไผขนาดมีคนมาคิดร้ายนำบอโจก็ยัง ก็ยังมองผ่านเฉยๆแต่เรื่องนี้บอโจก็คงจะบ่ไหวแล้วเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่ะต่อให้อีกฝั่งหนึ่งเขาโพสต์ด่าแต่ถ้าเราไม่สนใจกะ ว่าเป็นว่ามีปัญหาอีหยังนะครับ ยิ่งคุณโพสต์ด่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์ว่าบอโจโพสต์ว่าให้อุ๋งอิ๋ง เขากับยิ่งดังมากขึ้นอุ๋งอิ๋งยิ่งดัง ดังมากๆทั้งบอโจทั้งสาวน้อยเองกะมีงานเขามาหลายคักครับพี่น้องอ่าเห็นบอว่าแห้งด่ามาแห้งดังเหมือนคุณ ยิ่งคุณว่าอะไรให้สาวน้อยขนาดใดแต่สาวน้อยก็คืออยู่ในเขาเอ่นว่า อยู่ในความคิดที่อยากจะ สร้างความสุขสนุกสนานให้กับทุกๆคน แล้วกับภาพแฟนคลับ Fc นี่เดินสายทำบุญตลอดนี่เห็นบ่ครับก็เป็นผลพ่วงที่เห็นให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาถึงจุดนี้จุดที่แฟนคลับนี่ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ทั่วประเทศไทย นี่แหละครับนี่ก็คือเป็นข้อคิดที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีในการ ในการคิดไหมครับที่ผู้บริหารคนหนึ่งหรือว่า คนคนหนึ่งเนี่ยคิดออกมาแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้คนฟังว่าทำให้เฮาเก็บนำ ความคิดหรือว่า วิธีการดำเนินชีวิตแบบนี้ไปปรับใส่เฮาชีวิตเฮาเองก็จะมีความสุขแล้วถามถึงคนที่ตั้งโตเป็นอคติที่ว่าร้ายให้สาวน้อยนี่ว่าคุณเฮ็ดทุกมื้อนี่นี่คุณมีความสุขบ่ ถ้าคุณมีความสุขในการโจมตีคนอื่นถ้าคุณมีความสุขในการว่าร้ายคนอื่นถ้าคุณมีความสุขแบบนี้คุณจะเฮ็ดต่อกะกับบ่ได้ว่าครับ อ่าแต่จังใดก็เหมือนที่พอหยุดบอกนะครับว่าการที่เฮาจะตัดสินคนอื่นการที่เฮาสิว่าให้คนอื่น การที่เฮาจะคิดกับคนอื่นในอีกแง่มุมหนึ่งเฮาควรจะศึกษาโตเขาให้ดีก่อนบ่ว่าเขาเป็นเหมือนที่เราคิดไหม อ่าเพราะว่าหยังเพราะมันเหมือนถ่มน้ำลายขึ้นฟ้าไหมครับการที่ว่าเฮาไปว่าให้เขาแต่เขาบ่ได้เป็นเหมือนที่เฮาเว้า ก็เท่ากับเข้ากับเฮาทำลายเจ้าของ คนที่บ่มีความสุขคือเฮาเด้ครับ คนที่มีความทุกข์ก็คือเฮาเด้ครับ อ่าเขามีชีวิตที่แบบว่าเจริญรุ่งเรืองเขาก้าวหน้างานเขาหลายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คืองานแบบ แทบบ่มีมื้อว่างงานจองคิวสามปีสี่ปี เห็นบ่ครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเฮาเอาเวลาที่เฮาเนี่ยครับค่อยอคติค่อยว่าร้ายคนอื่นค่อยจับผิดคนอื่นเฮาเอาเวลามาทำมาหากินดีกว่าเอาเวลามาพัฒนาเจ้าของเอาเวลามาศึกษาใน การใช้ชีวิต ของเจ้าของว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ถูกบ่เฮาเฮ็ดแบบนี้เฮามีความสุขบ่ถ้าแม่นเฮาบ่มีความสุขเฮาก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนไม่มีอะไรไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับผมที่จะปรับปรุงและก็แก้ไขเจ้าของนะครับผมอ่าสำหรับผมออกมาบอกมื้อนี้คือผมก็บ่ได้เข้าข้างไผผมก็ฟังทั้งสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็มีเหตุผลแต่อีกฝั่งนี้ที่เราเขาเอิ่นว่าฝั่งนี้เพิ่นอยู่ในที่แจ้งไหมครับฝั่งนี้เฮาฟังละเพิ่นก็มีเหตุผลแหมเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเด็กน้อยแค่เนี่ยเพิ่นบ่เคยว่าไล่ไผเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำประมาณสามเดือนแต่ทำไมถึงมีคนจงเกลียดจงชังน้องขนาดนี้ก็เลยบ่เข้าใจเพราะฉะนั้นแล้ว เขาเอิ่นว่าในฐานะแฟนคลับเฮากะศึกษาเด็กน้อยคนนี้เฮาเบิ่งเด็กน้อยคนนี้มาหลายครั้งไปเห็นกับตากันหลายครั้งเบิ่งอยู่ในออนไลน์กันหลายครั้งก็เห็นว่าน้องก็บ่เคยเห็นผู้ใดเดือดร้อนอ่าแต่ก็บ่เข้าใจคือกันเป็นหยังบางคนคือเดือดร้อนคือเดือดคือร้อน ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฝากไว้คิดนะครับผมแล้วก็ อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ ผมก็เห็นแล้วก็ปลื้มใจที่บอสโจยมนินทร์และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะนำอ่าผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีความคิดแบบที่แบบว่าที่เป็นผู้ใหญ่แหมเพิ่นเป็นผู้ให้แหมให้ทั้งโอกาสคน อ่าให้โอกาสคนแล้วก็ให้ทั้ง เพิ่น ให้ให้โอกาสให้ความรู้ แล้วก็ เขาเอิ้นว่าซอยเหลือคนนะครับผมอ่า กะจังใดเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ผมก็อยากจะมาฝากเรื่องนี้ให้อยากให้ฟังครับผมว่าก่อนที่จะว่าร้ายคนอื่นเราก็ เบิ่งจากของก่อนแหมว่าเฮาเฮ็ดทุกมื้อนี่มีความสุขหรือยังการว่าร้ายให้คนการที่เฮาสิตั้งเป็นคอเป็นอาศัตรูหรือว่าอคตินำคนนี่ เขาเฮ็ดอิหยังให้เฮาก่อนบ่เขาอยู่ซื่อๆแต่เฮาว่าเขาเฮาดิ้นเองยั้งเองแหมแล้วความสุขมันอยู่ที่ไหนความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนเฮาสิหาความสุขมาจากไส อ่าหรือหาความสุขมาจากคอนเทนต์ที่ด่าคนบ่หรือว่าจังใดอันนี้ก็บ่เข้าใจเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้า คุณคิดได้ตอนนี้ถ้าคุณจะปรับปรุงก็ยังไม่สายนะครับผมที่จะแก้ไขในความคิดของเจ้าของนะครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้บ่าวโจจากเพจโจดีซ่าก็จะฝากไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องแล้วก็ฝากนะครับว่าเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเพลงน้ำตาอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็จะปล่อยออกมาในวันที่สิบเก้า พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกานะครับที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ผมกสิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ